สวัสดีครับผมมานพินและ feelthai blogspot.com นะครับ ตอนนี้ที่ปรางค์สามยอดครับ แล้วก็ปัญหาที่นี่คือมีลิงเยอะนะฮะมาเกาะเต็มไปหมดนะฮะ เป็นปัญหาเหมือนกันนะฮะ โอ้โหนี่เต็มไปหมดเลยบนนี้ก็มีอีกตัวนึง ทีนี้ เขาก็มีนวัตกรรม ป้องกันฝูงลิงอย่างหนึ่งนะฮะ นี่ครับฝูงลิงเยอะแยะเลยครับที่ปรางค์สามยอดนะฮะ เยอะมากครับ แล้วเขาก็ ชาวบ้านแถวนี้ก็มี วิธีป้องกันอย่างหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็เอ๊ะเสียงอะไรเปี้ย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  เดี๋ยวมาซูมรอดูกันครับตรงนี้ฮะ ผมนึกว่าไฟช็อตนะฮะตอนแรก แต่จริงๆมันก็คือไฟช็อตจริงๆฮะ เดี๋ยวคอยดูนะฮะผม คารูปรอไว้ ดูข้างบนลิงเดินผ่านนะฮะ ยังไม่ช็อตให้ดูนะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง เหมือนก็จะมีจังหวะทิ้งช่วงอันนี้ครับช็อตแล้วครับเปี้ยเปี้ยเนี่ย นะฮะ คือเขากันฝูงลิงโดยเฉพาะนะครับหนูเห็นว่าไต่บนสายไฟด้านบนเนี่ยฮะ น่ะเนี่ยครับช็อต เป็นรั้วไฟฟ้านะเป็นแนวไฟฟ้ากันลิงนะฮะ โอ้ไม่ไหวจริงๆครับเยอะจริงๆเนี่ยดูตัวเนี่ยบนยอด ลิงเยอะมากครับ ใครมาเที่ยวมาถ่ายรูปลิงก็ระวังนะครับเนี่ยเขาทำรั้วไฟฟ้าช็อต กันลิง บุกเข้าบ้านนะครับ เสียงเปี้ยเปี้ยเปี้ยนะครับ ครับบรรยากาศ ลิงยามเช้าที่ปรางค์สามยอด